ต้องเฮ้ยตอง
เฮ้ยทำไมลินเป็นคนอย่างเงี้ย เดี๋ยวบอก
เฮ้ยพี่ผมรู้ว่าพี่ก็เป็นคนแบบนี้เหมือนกันแหละ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นเว้ยอย่าเอาความจริงมาพูดกันมัน
เนี่ยจริงนะ
<laughs> ส่งซ่องพี่ไม่เข้าอ่ะเออพี่โทร
ไม่เชียนาย
sideline อย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่
พี่โจพาไปอ่ะ
ไม่
เอา
เนี่ยพี่โจพาไปวะแย่จริง
อะไร พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นไม่
รับไม่ได้นะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยว
พี่ พี่เป็นมากกว่านั้น
ขอเราอาศัยอยู่ฟรี
ผมขอเป็น ลูกปืนนะ
อะไรอะไรวะลูกปืน
ลูกปืน
ลูกปืน
ปืน
ขอลูกปืนนะ
จอมยุทธแล้ว จอม จอมยุทธแล้วจะชูแบบ
อย่างวะ
จอมยุทธแล้วจะสู้มนุษย์ที่มีปืน เกิดไม่หามามันก็โดนยิงตายอยู่ดี
นี่สรุปตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยอะ
เล่นคอบีที
เล่นมาครับพี่
Call of Duty มีเดินเหิน
<laughs> มาครับ
เล่น Roblox เล่น
อากาศด้วยเหรอ
Roblox
คน สรุปมันเล่น Roblox
พูดถึงแล้วอยากเล่นนะ
เนี่ยพี่บอกเลยผมรู้อ่ะเนี่ย
ไปละ
เกมเนี้ยมันทั้งฟาร์มทั้งมีปืน ทั้งขับรถได้ไป GTA
อ่ะ
เปลี่ยนเกมอย่าง
GTA
มี
ไว
ต้อง roleplay ด้วยนะ
ทุกอย่างเลย roleplay ด้วยนะแล้วก็ไปหาเรื่องกันในนั้นนะ แล้วก็โดนเตะไล่ออกมาแล้วก็บอกว่าเออคุณโดนแบน IP ไม่สามารถเล่นได้นะ
ไอ้ ลีนมัน ไอ้หน้าปี
อะไรนะ
นี่เหรอเกมที่เล่นอยู่ไอหัวฉลามนี่ครับนี่ใครวะ
หัวลาม
บูมบูมบูม
เดี๋ยวนี่เล่น <laughs> นี่เล่นเกมซ้อนเกมทับอีกเกมหนึ่งเหรอ
อุ้ยมีคนอาบน้
เฮ้ย
โคตรแย่
แอบดูว่ะคงใจมันรับไม่ได้นะ อาบน้ำในที่ไม่ถอดเสื้อผ้านะ
ำเออ
หาทางอะไรเลย
อันนี้ Roblox ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ
แต่พี่เอ็นดีไหมครับ
Roblox Roblox
งงกับหน้าจอมันมากเลยมันมีทั้งสี่หน้าจอนะ
เออมาครับเว้ยสี่เหลี่ยม
เนี่ยพี่เนี่ย skin ไหม เฮ้ยบุ๋มเอ้าบุ๋มอยู่ไหนวะโอ้
กินปืนเท่ว่ะ
ไหน นี่
ไอ้ฟอนไลน์
หลัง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  บอกไปหาใคร
โอ้ย ไอ้เหี้ยไปหาไอ้นิกไอ้
อะไรต้องวิ่งมีด
ไอ้หันไปหาหันไปหาไอ้นิกนะ
ต้องวิ่งมีดนั่นแหละ
เนี่ยข้าง
อะไรวะ
อ่า
ก็ ไหนๆก็เริ่มฟอนไลน์แล้ว
อุ้ยอุ้ยค้าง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 
วิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลย
พี่เราอะไรมาเรามีดมาเหรออะไรน่ะพี่แกเขาเอาคาตา
ฟอนไลน์มันไม่ไกล เรา
ออนไลน์นะเว้ยออนไลน์นะเว้ย
นะมา อะไร
อันนี้
เราเกิด
คืออะไรวะ
อันนี้ใช่
มาคุยต่อ
ฟอนไลน์มันไม่เกิดสลับไง
Call of Duty ไอที่เอง
ข้อดีนะ
เออ
เล่นอยู่นี่มันเล่นกับโทรศัพท์ได้ใช่ไหมหรือว่าในคอมของในคอมมันเนี่ย
ได้
เล่นได้ผมเล่นในมือถือเลยดีคิดผมมีคอมเหรอ
มัน
ผมเล่นใน iPad พี่
มีแต่คนอวดรวย
ทำไมยิง ไม่ตายวะเอ้ายิงไม่ตายมึงใครเนี่ยมึงคนหรือเปล่า
เรียมันกลางยังไงเราก็เลยยิงไม่ตายนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียตาย
ทีมตายว่ะใครวะ
เสียเกาะเกือบหมดหลอดแต่กว่าจะยิงมันตายอ่ะ
มันเป็นคนเหล็กภาคสี่ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย
เกมนี้มันมีเกาะเกมนี้มีเกาะด้วยเหรอ
มี
มันมีแต่เลือดไม่ใช่เหรอ
ไอ้หลอด ไอ้หลอดเหลืองนั่นแหละ
เอ้ย
ไม่
เกาะเรา
ไอหลอดเหลืองมันเต้ไม่ได้เกาะ
เอ้ยมันไม่ใช่แต้มเลย
สลับหน้าจอนี่
โอ้โหโอ้โห
รับ
โคตรโคตรงงมากเลยอะอย่างเงี้ย <laughs> ยิงไม่โดนสักที
โอ้โหชักบุรีละ
ฉันน่ะจำไว้นะ ลูกปืนไม่ต้องใช้หรอก
ใช่
มีดปาด
โอ้โห
มีดปาด
โคตรเฟียนนักเรียนเกรียนเทพ เฮ้ยนี่มันโหมดซอมบี้ไปเนี่ยทำไมมันเยอะจัง
คนบุคคลคนเฮ้ยระเบิดโอ้
นี่คนกับคนสู้กันจริงปะเนี่ยทำไมมันเหมือนซอมบี้เลยวิ่งมาอย่างนั้น
คนแตก
ได้ข่าวว่ากูพ้นระเบิดแล้วนะ ทำไมยังมีระเบิดอยู่วะ
สู้กับคนหรือสู้กับบอท
สู้กับซอมบี้พี่
สู้คือคน
หมดมั้ง
บอลถ้าเป็นแบบเนี้ย
มองจากมุมนี้แล้วแม่งเหมือนแบบ
ซอมบี้
ขยับปรับ
ก่อนแม่งยิงแม่นชิบหายเลยพี่
ซอมบี้อะ
อุ้ยไอ้เหี้ยระเบิด
ยิงใส่กูเดียว ทุกตัวยิงใส่กูหมดเลยเฮีย Sniper
เออ
ยาฮู
โคตรเมามันมากเลยมึง
อุ้ยอะลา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 
อะไรละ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 
ลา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 อู้อูกาอูกานี่แต่กัดหำมันลูก หมาใครไม่รู้
เฮ้ยเดบีมันหลับแล้วเหรอ
มา
ยังพี่เล่น Star Rail in the World
นี่มันตั้งใจเล่นขนาดที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอขนาดมีคนนินทาอยู่นั่นนี่
อุ้ย
เออ
จบ
ไม่
กำลัง
เกม
เฮ้ยขอ
รู้
จะฟัน
ยิงดี
แล้วใครแม่งได้ MVP
บูมไง
บู
ออกรายการอื่นบ้างเถอะ
แต่
ออกอยู่ช่องเดียวไม่รู้ว่ามึงอะ
โอ้โห
ช่องนี้ของโซโล่ว่าเล่นอยู่คนเดียว ไม่แบ่งคนอื่นเลย
ขนาดเขาใช้ปืนสงครามโลกมายิงนะ
ผมเลยที่
ทำไมเราไม่
คำว่าอย่าง
เห็นบอลอยู่ในช้อยเลยวะบอลหายไปไหนหายจากวงโคจรไปเลย
แล้วพวกเขาก็กำลังยั่วยั่วให้ฉันไปโหลดเกม Call of Duty มาเล่นนี่
ก็มาดิวะพี่ก็มาดิวะ
เด็กดีไม่ 59
<laughs> ไม่เอ้ย
โหลดมาสิ
ลบไปแล้วแล้วก็มันเหมือนแบบอยู่ในช่วงจังหวะที่แบบไม่ค่อยมีคนเล่นเนี่ยก็เลยลบทิ้ง
นี่ฉันไม่เข้าใจฉันคิวเยอะแต่แต้มฉันไม่พอ
กากไง โมแต่ร้านเขาไง
เหี้ย กูงงมากกูว่ากูคิวได้เยอะนะแต่ทำไมกูไม่ได้ MVP
ยิงหัวไงยิงหัวยิงหัวได้แต้มเยอะยิงหัวได้แต้มเยอะ
ผมไม่เน้นคิว
เอ๊ะ
อะไรกัน
อุ้ยเออว่ะลองใช้ N เคนมั่งดีกว่า เอ็นคาเรน
อ๋อ เนี่ยกูนึกว่านาฬิกาปลุกบ้านกูไม่ใช่ไอสัตว์ในเกมกันแม่ ติดดิดติดดิด
เปิดเพลง
ติดดิด
นี้ให้ มาวะ คืออะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาแป๊บนึงไปเข้า
ใครจะไปรู้ไหม
คืออะไรวะ
ห้องน้ำก่อน ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ย โอ้ไม่ให้ไปอ่ะ
ให้มัน
ไม่ให้ไป
เองจะให้ ไอตูนมันถือกระโถอยู่ตรงนี้เหรอฮะนั่งยองในกระโถเหรอฮะ
โถคืออะไรวะพี่กระโถคืออะไรวะ
กระโถฉี่อ่ะไม่เคยได้ยินเหรอวะ
พูด พูดจะเป็นนักโทษเลยนะพี่
รู้ว่ามีคนนึกภาพอยู่
เฮ้ยแมว
แมวใครวะ
แล้วผมเอง
เฮ้ยจับเนื้ออาหารหลักเลยเนี่ย
แมว บอกว่ามันอยาก
อาหารสำรอง
จะเข้ามาเล่นด้วยอ่ะเออเจ้านายเล่นด้วยได้ไหม
เหมียวเหมียวเหมียวเนี่ยเหมียว
เสียงแมวอะไรวะน่ากลัวจัง
เหมียว
โคตรน่ากลัว ถ้า
ใครเลี้ยงแมวพันธุ์นี้นะมึงรีบออกจากบ้านเลยนะ
กูจะโยนแมวลงไปในคลองเลย <laughs> แล้วก็ฝัง
เราเล่นบ้าง
ไม่ให้กุดไม่ให้เกิด
ปืนนั้นอ่ะ
จะไหวเหรอ
นี่ไงจังหวะนี้เองก็
อยากเล่นอ่ะ
ลองไปชมผลงานได้พี่บันทึกไว้
ทำไมตัวนิกกี้มันเหมือน ดาร์คเวเดอร์ถอดหน้ากาก
ชุดมันดำเนาะแล้วไอ้ภาพปกที่อยู่ข้างหลังไอ้นิกกี้มันต้องเติมเหรอวะไอ้ที่เป็นรูปตุ๊กตุ่นตัวเยอะ
มันไหน
ๆภาพพื้นหลังอะ
เอ้ยมาละ
อะตูน
อุ้ยแมวบ้านใครฮะ
ไอ้
เนี่ยไอ้ว่าเนี่ย
รูปที่มันเป็นตัวเหมือนอนิเมะ ตุ๊กตุ่นเยอะๆอันนั้นอ่ะอันนั้นเองต้องเติมเหรอ
อะไรอนิเมะตุ๊กตุน
ไอ้พื้นหลังอ่ะ ที่อธิบายยังไงดีวะ
ของบูม ของบูมหรือเปล่า
ของบูมหรือเปล่า
ไอ้ที่หน้าจอคนตะเกียไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆตุ๊กตุ่นเยอะๆอะ
กิจกรรม กิจกรรม
ของบูมไม่ใช่ของ
กิจกรรม
เอออันนั้นแหละ
กู
บูมไหนวะ
กิจกรรม
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับกู
เว้นมันเว้นมันไปยังอ่ะหาเนี่ย
อืม มีคนหาวแล้วเว้ย
เรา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 อยากทำภารกิจนะแต่ภารกิจมันให้เรา MVP 50 ครั้งเลยดิ
หนักเลยนะ
นะ
ก็มีคนแย่งซีนอยู่บ่อยๆอ่ะ
เออใช่มันมีคนแย่งซีนไปหมดเลย
แย่งซีนอยู่คนเดียว
เป็น support เลย
ออกรายการอื่นมาเถอะ
support ทุกรายการอะจะปะ
นี่ไง บูมก็ต้องออกรายการโหนกระแสนะ
จะนั่งอยู่นิ่งๆ
ผลกระแส โผล่มาไงวะผลกระแส
ไม่เอานะ
จะไปยืน
อยู่ที่นี่
มีคน
ไม่ได้ดินิ่งดิเดี๋ยวแพ้
เหมือน เหมือนมีคนงอน
เฮ้ยโอ้โห
ได้ไม่เป็นไร
กูเห็นมันเดินมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย มันเล็งกูแล้วเชี่ย
มันเป็นงานนั้นอยู่
ทำไม
ลูกปืน
บื้นไง
ลูกปืน
ไอคนข้างล่างเขาเล่นเกมอะไรกันวะข้างล่างนะ
เล่นลูกปืน
ออฟฟี
ข้างล่างนะ
ที่ไม่รู้จักลูกปืนอ่ะ
No and อะไรอะเมบิว
เขาก็เอาคนเดียวอีกแล้วนะฮะ ปล่อยยิงมั่ง
อ่าจะยืนเองเนี่ยจะยืน
โอ้ไม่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 เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ไม่เอา
ดี คือเขาไอ้ยืนเนี่ยมันเป็นแค่บอทอะ
ใครเขานอนวะเนี่ย
เวง
เฮ้ย หลับเลยไม่นอนแล้ว
เออหลับเลยโอ้นอนทำไม
หลับเลย
อีกสักพักพี่ก็จะไปนอนแล้วเหมือนกัน
เนี่ยยืนดีตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้แล้ว เอาสไนมาเล่นทำไมเนี่ย
กูรู้นะแม่งจะลาดไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่มีวันไม่เคยรัด ไม่คิดอย่างนั้น
โตเหล
นะ
เดินถือทนายมาตามหลังฮัลโหลไม่รับ
ไม่คิดอย่างนั้น ไม่มีสไนไม่มีสไน
เขาไม่ได้ลาด
ไม่เคยมีสไน
เขาแค่ฉวยโอกาสเข้าใจป่ะ เขาไม่เรียกว่าลาดเว้ยเขาเรียกว่าฉวยโอกาส
เดี๋ยวโอกาสเมื่อมีโอกาสนะ
กูไปดูเขายิงกันตาย กูไม่ได้ยิงสักนัดเลย
เออ
เนี่ยยืนอยู่เนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ย
แมวมีไหมแมวยังช่วยพูด
โอ้โห ยิงไม่ตาย
ต้องเล็งหัวต้องเล็งหัว
ไม่เล่นละไม่เล่นละสนไนอ่ะมาปืนสั้นเลย
หมัดเลยหมัดเลยแน่จริงอ่ะใช้หมัดดิเฮ้ย
เฮ้ย ผมก็อยากใช้เหมือนกันพี่ผมไม่มีว่ะ
ก็โยนปืนทิ้งแม่ง
ปั่นแล้ว
นี่
ให้หมด
ได้อะ
หัวแตก
เลยให้เหลือแต่หมัดเลย วิ่งไปชกหน้าตะบันหน้า
ลูกโม่เก็บไม่ใช่ลูกโม่ดิ ดีเซิร์ตเก็บเสียง หัวแตก ไม่แตกนี่ว่ะ อ้าวเฮียยังไม่ทำอะไรเลย
อ้าว
ได้วะ
กูยิงแค่สองคน
ไปได้
เป็นฝั่งละ
กูยิงแค่สองคน
หาเลย
ไม่รู้เว้ยยิงไปกี่คนไม่รู้แต่ที่รู้ ลานตีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไฮระเบิด
หาเมื่อกี้กำลังเรียกหมาเลยกู
กูกำลังเรียกปืนสั้นกูกลับมาเลย
เดี๋ยวรอ
อย่าไปโดนบ้านเขาเลยลูก
รอพรุ่งนี้กันถ้าเกิดว่า
มันก็มีคนลาดนะ
โหลด Call of Duty มาแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นด้วย
ไม่ไม่รู้
โอ้โหเต็มเลยเห็นเต็มเลยว้าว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 
เหมือน กูคุยคนเดียว
ลูกกระสุนหมดเหรอน้องลูกกระสุนหมดเหรออ้าวโห
คุยกับใครวะเนี่ย
พี่แกไม่ยอมใครจริงๆว่ะ พี่แกใช้มีดลัดเลยนะ
แล้วพรุ่งนี้
ไม่ธรรมดา
เอ้ยพรุ่งนี้พวกเองจะเล่นกันอยู่ปะ
ไม่รู้ว่าพี่พรุ่งนี้จะเป็นเกมอะไร
เอ๊ะ
มันต้องหาโอกาส
ต้องหาต้องพูดอย่างนี้
มันต้องหาโอกาส
โดดทำไม
อีกคนนึงมันพูดอย่างเต็มปากว่าเล่นอีกคนนึงบอกต้องหาโอกาสสรุปเล่น
ไม่ผมมันต้องหาโอกาสแต่คนอื่นไม่รู้
ถ้าลินไม่มีโอกาสก็บอกให้บีมมาเล่นแทนแค่นั้นเอง เนี่ยโอกาส
ไม่ได้นะ
ได้บีมติด Stardew
โละเกมทิ้งเลยล่ะ
มาดิขอคอนโด เทคอนโด ถือดาบคันแล้ว
เดินเดินไปลบเกมไอ้บีมทิ้งฟลุปเรียบร้อย
เออ
<laughs> บ้านแตก
เฮ้ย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 
ใครแม่งนิวเคลียร์วะ
ไม่น่าถาม
ตายหมดเลย
ตั้งอยู่ตรงจุดบีตลอดเลยนะ
โอ้โห
ไม่ไปไหนเลยนะ
กูรู้เลย MVP ใคร
เออ
โอ้
ก็นั่งอยู่จุดบีตลอดนะไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะพูดง่าย
นี่เลเวลอะไรกันแล้วเนี่ย
จุดบีตลอดนะ
ไม่ได้ไปไหนจริงๆนะ
ฮะเลเวลอะไรกันแล้ว
นั่งอยู่ตรงนั้นนะ
150
โอ้โหเหี้ย
เวล20
อ่ะฮะ เดี๋ยวเลเวล20
ผมเวล151ด้วยพี่
จริงปะเนี่ย
ไม่มีเยอะ
จริงจัง
ผมเวล151ด้วยพี่
โอเคไอคนอยู่จุดบีน่าจะได้เอ็ม
เจอคนได้ MVP แล้วนั่นไง
ใครวะ
จริงๆนะดูดีเนี่ย
ไม่ใช่นิวเคลียร์
ไม่มันเอ็มเพราะนิวเคลียร์แหละ
เนี่ย
ชนะพ่อใช้เอ็ม
นั่งอยู่จุดเนี้ยเนี่ยนั่งอยู่จุดเนี้ย
เอ้ยแบบได้ปั๊ม
ไม่ไปไหนเลยนะ
มือเหี้ยเลย
ได้ปั๊ม
ออกมาเล่นบ้างนี้
อ๋อ
เห็นเล่น
รู้แล้วทำไมแต้มเยอะ ดูเอาเปิร์กมาดิ
อืม
เอาเบิร์กบวกแต้มมาใช่ไหม
เนี่ยตุก
ไอ้เหี้ยแพ้ไป200แพ้ไป300
เอาแล้วกูไปอยู่ไหนละกูอยู่มองไหน
หลุด
ดาวไปเย็น
เนี่ย
หลุดนอกวงโคจรไปแล้ว
ตัว ไอ้นี่นะ
เนี่ยขนาด
กูกลับไปเล่นปืนกลเหมือนเดิมดีกว่า
เราไปแพ้เพราะจังหวะนิวเคลียร์แน่ๆไม่หรอก
กูไม่ได้ปิดบอร์ดเพราะอะไรวะ น่าจะไม่มีเนาะ
ไม่
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ
ปืนอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้
เป็น
สรุปดินเลเวล150จริงๆเหรอ
151พี่
ทำไมมันขึ้นเลเวลหนึ่งวะ
เหี้ยละ
อ่า
เมื่อกี้
เนี่ยคนไหน
เดี๋ยว151
ใช่เหรอวะ
1,500 บีมบอกของบีม1,500
1,500นี่1,500อะไรวะ เราคุยเราคุยคนละ
1,500 ปืน
เรา ปืนเราคุยคนละเรื่องเดียวกันใช่ไหมเราคุยกันคนละเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อพี่ ลูกปืน 1.5
อย่างวะ
ลูก 1.5 ไม่มี อยากได้ค่าชนะแต่ไม่มีเลย ยังอยากเล่นน่วมด้วย
พูดภาษาไทยก็ได้ไม่ต้อง
เอาไงดี
มีภาษาอย่าง
เอาไงดี
ไม่รู้ว่าชอบพูดภาษาไทยผมมันกลายเป็นภาษาญี่ปุ่นผสมมาแล้วพี่
เป็นภาษาอย่างก็บอรู้ดิ
เอาปืนอะไรให้เล่นเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่
ลูกพื้น
พรืด
อุ้ยโอ้นี่ไงดียังเลยนี่ตัวหลากสี
เอาปืนอะไรให้เล่นดีเนี่ย อ่าอ่าอ่า ปืนนี้แล้วนะ ไม่ไปไหนละแน่นอน